นี่มักตัวใด
เก้าเจ็ดวะ
ฮะ
เก้าเจ็ดวะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ครับ
เอาฝันจังไดเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ถามอยู่บ่
มันมันมันสิมีเจ็ดอีกอยู่บ่
โอ้ยมีสิเนาะ
ฮะ
ฮะ
มี
เอามาตากแดดแท้บ่นี่
อืม
พญาพญารัตถอยเขาห่มนิดนึงถอยเขาห่มนิดนึง
จอด จอดลงไปถามเราดีๆไปหยัง
เอาอีกเขาห่มเขาห่มเขาห่มอีกเขาห่มอีกเขาห่มอีกแดดฮ้อนมีไหมเนี่ยซื้อเนี่ยซื้อเนี่ย
เอ้ยให้รถเขาห่มแน่นั่น
เอ อน่ะเขาห่มเขาห่ม
เอาเอาตึงรถเลย
โอ้ยถามลุงจังตะจองเนี่ย
เอ้ย
ฮะ
ไม่ได้ถามลุงตะจองดิ
ไปมาแล้วครับ
ถามแล้วถามแล้วเราว่าบุมีเจ็ดงวดเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปมาแล้วครับ
ถามแล้วถามแล้ว
เออ
เราว่าบุมีเจ็ดงวดเนี่ยเจ้าก็ว่ามีเจ็ด
มี
โอ้เรา
นะเจ็ดเหลือคือเขา
เจ็ดเหลือคือเก่า
เออ วันนี้พระไอ้พระ เราตายไปแล้วตายไปแล้วเรามานะ
เดี๋ยว ฮะ
พระกับจีเจ็ดตัว
เออดับเครื่องรถ
ฝันเห็นพระ
เออหลวงพ่อแต่ก่อนเราบวชอยู่นี่แหละ
อืม
แล้วเราตายไปแล้ว
ครับ
นี่เรา
ฝันเห็นหลวงพ่อที่มรณภาพไปแล้ว
เออ
เพิ่นมาหาเตี่ยหรือมาจะไหน
เรามาวัดนี่แหละเห็นอยู่วัดนี่โฮมกาดไงนี่แหละ
ครับ
ก็ที่มีตัวพระกับจีเจ็ดตัว
ภาคที่เจ็ด
อืมคนเฒ่ากับเก่าตัวเจ็ดเก้ากับเขาลอกตัว
อืม เขาล็อก
เออ
เอ้าเจ็ดเก้ามันก็สิมาออกดูแท้เจ็ดเก้าออกเบิดปีเตี่ย
มันมันออกแค่หนึ่งหรอเด้เนาะเจ็ดเก้าไหม
หวา
เจ็ดเก้าออกกันเลย
ออกไปว่างวด
เออมันออกมันออกมันปีกันนั่นแหละ
ออกเบิดปีคือกัน
อืม
ออกแล้วก็ออกอีกได้
อืม
สัญจรเองวันนี้สัญจรเนี่ยพ่อลงภาคใต้พุ่นนะ
ตั้งแต่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ขึ้นจะออกนำออกนี่แหละเดี๋ยวก็ศูนย์ห้าเดี๋ยวก็ห้าศูนย์นี่แหละ
ห้าศูนย์หาหนึ่งอยู่น่ะติ
อืม
เออ
โอ้อืม
เจ็ดเก้ามันก็สิออกได้คือเก้าแล้วแล้ววะ
อืม
เออ โอ้ยแนวแนวเสียงนี่มันก็เสียงตัวลองเสียงตัว
ครับ
เห็นบ่
อืมเอามาพ่อพญาอยู่กลางทางพอดี
มาบ่กลางทางกำลังสิกลับ
เออมาพออยู่กลางทางพอดีนะครับอืม
ที่จริงก็ว่าสิไปหาเราอยู่
ไปไปโชคดี
บ่บ่อยู่บ่เราบ่อยู่อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ถามอย่างน้อยก็ไม่เนาะ
เฝ้าไปเดี๋ยวอันจะเฝ้า เอา
ฝันฝันซ้ำนี่เตะ
ครับ
ฝันว่าแต่หลวงพ่อมาหาเพิ่นอายุเท่าใดจำเพิ่นได้บ่ตอนเพิ่นมรณภาพอ่ะ
ครับ ตอนนั้นเก้าหกสิบเจ็ดนี่เจ็ดสิบหกนี่แหละ
อืม
หืม
อยู่ระวังนี่แหละเจ็ดสิบหกนี่หกสิบเจ็ดนี่เจ็ดสิบหกละ
เจ็ดสิบหกหกสิบเจ็ด
อ่า
อืม
เอาเอานี่น้ำตัวก็สั่นเอาอายุเราน้ำเนาะ
ก็เจ็ดหกเจ็ดเก้าก็ตัวเดียวนี่เนาะ
ฝันเห็น
เดียวกันนั่นแล้วก็กลับหัวกลับหางกันสิ
อืม
แต่พญารัตน์นี่มัก
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าตัวเดียวเลย
อ่า
เจ็ดเก้าตัวเดียวโคโลถ้าแม่นสามตัวนี่ให้รัฐที่เอาตัวใดใส่เอา
เอาสามมันสามสามมานาน่ะ
ฮะ
หืม
เอาสาม
เออสามนาสามเจ็ดเก้าน่ะ
สามเจ็ดเก้า
สาม เอาสามมามาใส่หลักร้อย
อืม
อืม
สามเจ็ดเก้า แต่ว่าไปบางหม่องเจ็ดเพิ่นว่าเจ็ดบ่มีจักตัว
อืม
อืมแต่พญารัตน์มักเจ็ดแมันบ่
นี่เจ็ดมันวนอยู่นั่นแหละแนวเลขสิบตัวนั่นแหละ
วนสานี่น่ะติ
เออ
คิดว่าสิมาบนมาล่างเจ็ดงวดนี้เอามันหันมันมาบนเด้
บนแล้วแต่เล่าวเขาก็จะมาบนเนาะ
อืมออกอยู่เบิดปีมาเจ็ดเนี่ย
อืม
เจ็ดกับเก้าออกเบิดปี
เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยนี่อะ
เออเนาะ
เออแต่แต่ศูนย์ศูนย์ยังออกว่าทีแล้วว่ะ
มันเบิ่นนี่เนาะ เจ็ดเออเนาะเดี๋ยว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 จำได้อยู่เจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะงวดแรกมันเบิ่นมันบ่
เออ
อ่า
แล้วก็มาอิหยังอีกล่ะเจ็ดเจ็ดอ่ะ
งวดลองนี่ก็บอกร้านไปก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วมันก็ถูก
ครับ
สามใบมันเนาะ
อืม
อืมงวดว่าหันมาบ่เห็น มาตามหาพระ
อืม
ลัดอยู่แต่ว่าบ่อยู่เนาะ
อยู่อยู่
บ่เห็นก็เลยบ่ได้
อยู่ในบ้าน
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ
แต่ชาร์จโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์ก็โอ้ยซับเขาแน่บ่เขาแน่มื้อนี้ก็ไฟดับหมดมื้อนี่
บ่
ว่าจะหว่าจะออกมาค่ำน่ะ
ครับ ภาพกับว่าตอนนี้เพียงว่าจอดพ่ออยู่ข้างทาง
เออเออ จอดจอดพ่อเราพอดีก็ไปหาเราอยู่แต่ว่า
เอาแต่คลิปแรก เคยพ่อเราคลิปแรกก็พ่ออยู่ข้างทางอีกแหละ
นั่นละเขาเป๊ะเลย
เขาเป๊ะว่าแม่เจ็ดเก้ากันบ่
ทางเส้นนี่แหละ
บ่
เมื่อนั้นบอกตัวไหนห้าหก
งวดนั้นอิหยัง
หกหกสี่หกห้า
เออแต่
เออหกสี่หกห้า
แต่
พ่ออยู่ข้างทางอีกแหละ
แม่นพ่อเราอยู่นี่แหละ
ก็ถือเป๊ะกันนี่แหละ
แล้วเราก็ตามเราตลอด
อืมงวดนี้ก็ที่เป็น
ก็ถือมาอยู่เรื่อยเราฝันแม่น
งวดนี้ก็ที่เป็นนั่นก็เจ็ดหกกับเจ็ดเก้า
ครับ
ดูซ้ำนี่สามตัวก็
สามเจ็ดเก้าอ่ะ
สามเจ็ดเก้าเอาฝันฝันโดนแล้วบ่ให้รัด
บ่ส่งอาทิตย์ก่อน
อืม
อืม
ก่อนวันพระ
ก่อนวันพระ
พระที่แล้ว
ครับวันพระที่แล้ว ฝันว่างใดๆแล้วน่ะเมื่อกี้มือแล้วน่ะ
อืม
เอาสรุปแล้วก็คือเจ็ดเก้า
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากได้สามตัวก็เอาสามใส่หลักร้อยแล้วว่า
อืม
เป็นสามเจ็ดเก้าแล้วก็อย่าลืมอายุพระเด้อหกหกเก้า
หกเจ็ด
หกเจ็ดบ่
อืมหกเจ็ดเจ็ดหกประมาณนี้แล้วว่า
เอา ก็พอดีตัวถ้าเอาเก้าหันหัวลงก็สิเป็นพอดีเนาะ
เลขตัวเดียวกัน
ครับ เลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน
อืม
นะครับเอาพี่น้องพ่อพอดี ไปบังหันเกือบบ่พอแล้วว่าเขาไปในบ้านพูนถามหลวงตาแล้วเนาะว่าพญารัตเขาไปในบ้านแล้วว่า
อืม
ยางมาพอดี เอ้าเห็นยางไว้ไว้ไว้ตรงมาถนนมาคือพญารัตแท้วะแม่นอีหลี
งวดอันงวดว่าหันบอกผู้ใดก็ศูนย์ศูนย์เอ้ยอิหยังก็
หลานหลาน
หลาน
ฮะ
มาจาก
ศูนย์ศูนย์
บอกหลาน
อืม
หลานมากรุงเทพ
อืม
อ๋อ
บอกหลานหนึ่งศูนย์ศูนย์
บอก
อืม มันก็ได้
ถือว่าล่ะ
ได้สามใบ
โอ้ให้สาว
อืม
โอ้
เลขสเลขท้ายสามตัวน่ะ
โอ้เลขท้ายสามตัว
อืม
ท้ายสามตัวนะครับ กินข้าวแล้วไปเนี่ย
กินแล้วกินแล้วก็มา
กินแล้ว กินข้าวในบ้านแล้วก็ย่างออกมาพี่
ครับ
นอนอยู่วัดป่านี่ประจำนั่นบ่นี่
นอนได้โอ้สี่ห้าปีแล้ว
โอ้
วัดป่า
วัดป่าดอนอ้อมน้อยนั่นก็
รอนตะวัน
ดอนตะวัน
วัดป่า
ดอนตะวัน
สำนักสงฆ์ดอนตะวัน
ครับ
มันก็เงียบดีก็ประหยัดค่าน้ำค่าไฟพร้อม
อืมอยู่นี่ใส่ตะเทียนบ่
อืม
แต่เทียนไฟฉายเนี่ยมัน
อืมใส่ตะเทียนไฟทุงไฟฉาย
ลำบากกับว่าที่หาเงินซื้อพลังแสงนี่แหละ
อืม
อืมให้วัดเนาะ
อืม
พลังแสงพลังแสงอาทิตย์
เพราะว่าอยู่อยู่วัดนี่
อืมแผงโซล่าร์
บ่มีไฟฟ้า
แผงแผงโซลาร์เซลล์เพราะว่าวัดนี่บ่มีไฟฟ้ามันบ่
บ่ขอ
อยู่วัดบ่มีไฟฟ้านะครับ
ขอก็แล้วเขาบ่ให้ดอก
อืม
มันเป็นที่สาธารณะ
อยู่วัดมีแต่ไฟฟ้าซื่อ
อืมไฟนี่ขอบ่ได้เพราะว่ามันเป็นอิหยังก็
มันลงทุนหลายแล้วเขามันบ่มีชุมชนหรอกเขาเก็บค่าไฟบ่ได้
ๆครับ
อืม
เอางวดนี้ละสามเจ็ดเก้า
ไปครับชุก
กับเจ็ดหกถึงสามตัวนี่ให้เพิ่นซื้อนั่นก็
โซล่า
แผงโซลาร์เซลล์ดิ
เออ
ปังปังๆเด้อพี่น้องไอ้สามเจ็ดเก้ากับพญารัตน์นะครับ
ส่ง
สามเจ็ดเก้ากับเจ็ดหกบ่พญารัตน์
ส่ง ครับ ส่งเคอรี่มาโลดเขามาส่งทุกวันอยู่
ส่งกะหรี่มาโลดแล้วว่า
เออให้เพิ่นถือก่อนเนาะ
อ่า
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นบ่มีไอ้บ่มีไฟใส่นะครับเนาะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่อันเดียวบ่อยู่นั่นน่ะน้อยๆแม่นบ่แม่นรัฐ
โอ้ยแผงใหญ่อยู่แต่ว่ามองมันเสียมแล้ว
อืมใส่บ่ได้
อืมบอกว่า
มันก็สิบกว่าปีแล้ว
ครับ ครับผม เอาย้ำตัวเลขให้เพิ่นแหน่
นะ
ย้ำตัวเลขให้เพิ่นแหน่
เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้า
อืมโอเคสามเจ็ดเก้านะครับหนึ่งมีนาคมหกแปดกับไพรัต
เออก็เจ็ดหกนั่น
นะครับ กับเจ็ดหกบาสันนวา
ระวังมันจะกลับหัว
ระวังที่กลับหัว ครับผมอ้าวขอบคุณหลายครับพี่รักครับขอบคุณ
เอาขอบคุณหลาย ๆครับ
ครับ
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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปไปโชคดี
ครับผมไปแล้วมาที่นี่
ไปแล้วเราไปเฮาเดินทางต่อ ไปหาเราอยู่วัดนั่นแหละเราพักอยู่วัดหลายปีแล้ว เรามานอนอยู่วัดหลายปีแล้ว เป็นวัดป่าเนาะอ่ะเดี๋ยวจังใดก็ฝากเป็นแนวทางด้วยครับเด้อเพราะงั้นละก็เคยฝันแม่นเราก็ให้ถือมาอยู่เรื่อยเนาะอ่ะเดินทางต่อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ